น้อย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  ให้แม่อย่าเพชรแม่ ให้แม่รักแม่ ให้ แม่รักคน ให้แม่จะให้ ให้แม่ คุณแม่ก็ตายแม่ แม่ แม่จะปิดบ้านหนู แม่จะลงน้อย ลงน้อยลงน้อย เจ้าหญิง เจ็บขามา เราไป กลัวกลัวกลัว
ไม่ต้องกลัวมันอยู่ข้างนอกบ้านพี่กบ ไปน้อยๆตรงนู้นอีกไป เข้าไปอีก
น้อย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 
เจาะพรึมๆนะเจาะพรึมๆเนี่ย
น้อย น้อยน้อยน้อยทุกคน นี่บินไป ยอมมาหาบินไป แม่แม่ มาไปที่ชอบมือมา มันแม่แม่ ใจ แม่ มันจะพี่แม่ แม่ยัง แม่รับกันหมดแล้ว แม่ แม่แม่ แม่ยา แม่ยาก็ล้มไป บินไปบินไป บินไปแม่น้อง น้องแม่ช่วย แม่ลงเรียนให้แม่ แม่จะมาแม่น้องแม่น้อยแม่น้อยแม่น้อย แม่น้อยแม่น้อย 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 นี่แม่ น้อยแล้ว
พอยัง
ฮะ
สวัสดีค่ะ จบแล้วค่ะ
สวัส ดีค่ะสวัสดีค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
ดูหน่อยสิ
เอาพูดก่อน
แต่ว่า มีมาเรียบๆนกกระจิบ มีเช้านี้ห้า
เออ อะไรอีก
สิบเก้าเจ็ด
ขยับไปเดี๋ยวก็ตกเตียงหรอก
แปด น้อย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  แม่น้อแม่น้อ